ค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องคัพเค้กเบเกอรี่นะคะ วันนี้นะคะเค้กก็จะพาทุกคนนะคะ มาทำบัตเตอร์เค้กกันเลย เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ แป้งนะคะ 200 กรัมค่ะ แป้งอนเนกประสงค์ 200 กรัม แล้วก็ผงฟูเศษ1/2ช้อนชานะคะ เค้กรวมลงไปในแป้งแล้วนะคะ แล้วก็ร่อนให้เข้ากันเลยนะคะ ร่อนแป้งกับผงฟูแล้วเนาะโอเค ต่อจากแป้งกับผงฟูก็เป็น ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ 4 ฟองนะคะ แล้วก็ นมนะคะ นม 80 กรัมนะคะ แล้วก็เค้กใส่นมกับกลิ่นวานิลานะคะ นม 80 กรัม กลิ่นวานิลาเศษ1/2ช้อนชานะคะ จะรวมกันหรือว่าไม่รวมกันก็ได้นะคะ ต่อจากอันนี้นะคะก็เป็น เนยเค็มค่ะ เนยเค็ม 150 กรัมค่ะ แล้วก็ น้ำตาลทราย 75 กรัมค่ะ แล้วก็ SP นะคะ 12 กรัมค่ะ แล้วก็ น้ำตาลไอซิ่ง 75 กรัมค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็เอาเนยนะคะ เนยเค็ม นี่นะคะ เนยเค็ม เอาเนยเค็มมาใส่เลยนะคะทุกคน เอาเนยเค็มใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ พอดีบ้านอยู่ริมถนนเนาะ เอาเนยเค็มใส่ลงไปนะคะ ถ้าไม่มีเนยเค็มก็ใส่เป็นพวกมาการีนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะ ใส่เนยเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ ตีให้เข้ากันค่ะ เอาเป็นเบอร์ต่ำๆก่อนได้นะคะ ถ้าใครไม่มีที่ตีแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ตะกร้อมือได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตีให้เข้ากันเลย แล้วก็ พอเข้ากันหน่อยนึงแล้วนะคะ ตามด้วย SP ค่ะ โอเคค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ SP ใส่ลงไปเลย มันจะหนืดๆหน่อยนะ โอเคค่ะ ใส่ลงไป โอเคค่ะ แล้วก็ตีต่อให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่พอเข้ากันแบบนี้หน่อยนึงแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเลยนะคะ นี่เลยใส่ลงไปเลย แล้วก็ค่อยๆตีนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลไอซิ่งมันจะฟุ้งนะคะ ก็ค่อยๆตีเลย โอเคค่ะ ค่อยๆตีนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตีจน มันออกสีขาวๆนะคะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนมันออกสีขาวๆนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะทยอยใส่ไข่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทยอยใส่ไข่ลงไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทยอยใส่ไข่ลงไปเลย ประมาณสัก4รอบนะคะ ประมาณสัก โอเคค่ะ เดี๋ยวเทลงไปหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งกับผงฟูนะคะ ที่เราร่อนมาแล้วนะคะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ โอเคค่ะ ใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมกับกลิ่นวานิลาไปครึ่งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่อยๆตีนะคะ เพราะว่ามันมีแป้งนะคะ เดี๋ยวแป้งจะฟุ้ง โอเคค่ะทุกคน แล้วก็ที่เหลือใส่แป้งที่เหลือลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนมกับกลิ่นวานิลาที่เหลือลงไปเลยนะคะ เทให้หมดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวมาตีต่อให้เข้ากันนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวตีไปอีกสักหน่อยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ พอให้เนื้อมันเนียนเท่ากันนะคะ แล้วก็ นะคะทุกคน ใส่ลงไปในแป้นแม่พิมพ์นะคะ นี่ เทใส่ลงไปในแม่พิมพ์เลยค่ะ เป็นแม่พิมพ์ที่เป็นฟอยล์นะคะ นี่ ถ้าเป็นแม่พิมพ์ที่เป็นฟอยล์แบบนี้นะคะ เราอบเสร็จแล้วเราก็จะทานในนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ลงมาเลย โอเคค่ะ ตักใส่เลย โอเคค่ะทุกคน ก็นี่นะคะ ถ้วยหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนประมาณครึ่งหนึ่งของถ้วยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในถ้วยจนหมดเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็เอาใส่ถาดได้เลยนะคะ เตรียมเอาไปเข้าเตาอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนแล้วก็เอาเข้าเตาอบได้เลยนะคะ โอเคเข้าเตาอบเลยนะคะ เข้าเตาอบนะคะ ไฟประมาณ 180 องศาถึง 200 องศานะคะ ประมาณ 30 นาที แต่ถ้ายังไม่ค่อยสุกก็นี่ค่ะทุกคน บัตเตอร์เค้กของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็เพิ่งออกมาจากเตาร้อนๆเลยนะคะ และอันนี้ก็หั่นเสร็จแล้วค่ะ นี่น่ากินไหมเอ่ย ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เค้กด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ